หลายอนุตตริยะ6ประการนี้แล ภิกษุเราใดได้ทัศนานุตตริยะสวนานุตตริยะลาภานุตตริยะยินดีในสิกขานุตตริยะเนี่ยให้ยินดีนะในการศึกษา อธิศีลอธิจิตอธิปัญญาที่พระพุทธเจ้าและสาวกแท้ของท่านจะเป็นนักบวชหรือฆราวาสเนี่ยทำให้ดูแล้วก็ สอนเรา นะบอกเรา เข้าไปตั้งการบำรุงนี่เข้าไปตั้งการบำรุงก็ไป ช่วยเหลือเกื้อกูลในทุกมิติ รวมทั้ง เอามาปฏิบัติแล้วก็เผยแพร่ต่อ นั่นแหละในสิ่งที่ดีที่พ้นทุกข์อันนั้น เจริญอนุสตินะอนุตตริยะเนี่ยที่เป็นสติเลยนะที่ดีเยี่ยม ที่ประกอบด้วยวิเวกเป็นแดนเกษมวิเวกก็มัน สงัดจากกิเลสมันชำระกิเลสได้กิเลสสงัดสงบสงัดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเป็นลำดับลำดับให้ถึงอมตะธรรมคือความพ้นทุกข์ที่ยั่งยืน นะเบิกบานแจ่มใสไร้กังวลที่ยั่งยืนหมด ทุกข์หมดชั่ว ที่ยอดเยี่ยมยิ่งใหญ่ที่สุดจากพฤติกรรมใหม่ไม่มีชั่วไม่มีทุกข์มีแต่สุขแท้ดีแท้เลย ดันวิบากเก่าให้เบาไปได้ด้วยดันโรคเรื่องร้ายเก่าให้เบาไปได้ด้วยนี่แหละ อมตะธรรม ผู้บันเทิงในความไม่ประมาทนี่บันเทิงร่าเริงเบิกบานแจ่มใสในความไม่ประมาท นี่แหละเราก็ไม่ประมาทไม่ประมาทตั้งแต่เนี่ยเราไม่ทะเลอะทะล่าไปติดโควิดไม่เอาไม่เอาประมาทไม่ประมาทนะล็อกดาวน์ให้ดี นะป้องกันตัวเองให้ดี สวมแมสเว้นระยะห่างล้างมือให้ดีแล้วก็ปฏิบัติอริยศีลสมดุลร้อนเย็นกสิกรรมไร้สารพิษเศรษฐกิจพอเพียงเกื้อกูลช่วยเหลือกัน เราก็ทำให้ดี ไม่ประมาท รวมทั้งลึกซึ้งก็ทำไปจนถึงประโยชน์ตนประโยชน์ท่าน ที่พระพุทธเจ้าตรัสว่า วันคืนล่วงไปล่วงไปบัดนี้ท่านทำอะไรอยู่ สาวกทั้งหลาย จงยังประโยชน์ตนประโยชน์ท่านให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเถิดนี่แหละนี่แหละนี่แหละทำเข้าไปทำเข้าไปทำเข้าไป ประโยชน์ตนชำระกิเลสตนเข้าไปนะ ให้มันพ้นทุกข์พ้นชั่วทำสมดุลร้อนเย็นไปจะได้มีโรคน้อยมีทุกข์น้อยทำการงานที่ดีงามที่เป็นประโยชน์นะกสิกรรมไร้สารพิษเป็นต้นอย่างอื่นๆอีกที่เป็นประโยชน์ก็ทำเข้าไปให้ได้ใช้ได้อาศัยนี่ประโยชน์ตนประโยชน์ท่านก็เกื้อกูลช่วยเหลือผู้อื่น ผู้อื่นได้รับประโยชน์เป็นวิบากดีเราอีกซ้อนมาเป็นประโยชน์ตนต่ออีก นี่แหละผู้บันเทิงในความไม่ประมาท แล้วก็ชำระกิเลสไปเป็นลำดับลำดับนะพึ่งตนและเกื้อกูลผู้อื่นในสิ่งที่มีคุณค่าประโยชน์ไปเป็นลำดับ มีปัญญารักษาตนเห็นไหมต้องมีปัญญารักษาตนนะพระเจ้าบอกไม่แต่มัวแต่ให้คนอื่นรักษาเรานั่นเนี่ย เอาแต่ไปให้คนอื่นรักษาเราอยู่นี่แหละเป็นโรคเป็นภัยก็โอ้ยไปหาแต่ให้คนอื่นรักษาอยู่นี่ นะเดือดร้อนแง่นั้นเชิงนี้ก็ไม่ค่อยจะพึ่งตนเท่าไหร่เลยไม่เรียนปัญญารักษาตนเลยคนเรามันเป็นยังไง นะ เอาแต่ไปพึ่งคนอื่น นี่รอพึ่ง โรงพยาบาลจะเป็นแสนเลยตอนนี้ติดโควิดนี่นะรอเข้าคิวเข้าอยู่โอ้ยอาจารย์เลยแพทย์พุทธศาสตร์ก็มีนะแพทย์วิถีธรรมนี่แหละแพทย์พุทธศาสตร์นี่ พาคนพึ่งตนมากว่า 300,000 คนแล้ว โควิดก็มีงานวิจัยออกมาชัดเจนมีงานวิจัยออกมาแล้วว่ามันแก้ได้ ปฏิบัติให้ถูกตรงป้องกันไม่ให้ติดถ้าติดมาแล้วก็ ทำสมดุลร้อนเย็นเพิ่มอริยศีลใจไร้ทุกข์ใจดีงามขึ้นไปเป็นลำดับลำดับเท่านั้นแหละ ก็มีงานวิจัยออกมาแล้วว่ารักษาโรคโควิดได้ อาจารย์ทำงานวิจัยออกมาแล้ว ทำให้เซลล์แข็งแรงสร้างอินเตอร์เฟอรอนสร้างเม็ดเลือดขาวสลายโควิดได้ นะอย่างนี้เป็นต้นแล้วก็ดูแลตัวเองจะใช้วิธีอื่นๆประกอบด้วยก็ใช้ไม่มีปัญหาถ้าใช้แล้วสบายพระพุทธเจ้าก็ตรัสเอาไว้อยู่แล้ว พระพุทธเจ้าตรัสว่าท่านนี้เป็นหมอที่ยอดเยี่ยมที่สุดในการผ่าตัดกิเลสแล้วก็ รู้วิชาสมดุลร้อนเย็นพระพุทธเจ้า สอนวิชาสมดุลร้อนเย็นผ่าตัดร้อนเย็นไม่สมดุลนี่แหละ รู้วิชาสมดุลร้อนเย็นรู้วิธีใช้ อาหารใช้ยาให้มันรู้สึกสบายท่านว่ามันจะหายโรค หายหรือทุเลาจากโรคได้ดีในขีลานสูตรอุปถากสูตรอนายุสสูตร อาพาธสูตร จุลกัมมวิภังคสูตรและกากจูปมสูตรเนี่ยโอ้โหท่านตรัสไว้ตั้งหลายสูตร ใช้สิ่งที่ประหยัดเรียบง่ายอยู่ใกล้ตัวในตัวนี่แหละ อันนี้ในจัตตาริสูตร อยู่ใกล้ตัวอยู่ในตัวของเรานี่แหละให้มันเป็นประโยชน์ให้มันสมดุล ให้เป็นประโยชน์ต่อตนเองเราไปช่วยเหลือเกื้อกูลผู้อื่นไม่ให้มันมีโทษให้มันเป็นประโยชน์ สู้ได้นะควรจะเรียนรู้วิชาพึ่งตนให้ดี ตอนนี้ถ้าไม่เรียนรู้วิชาพึ่งตนก็ จะนอนรอความตายไงกว่าจะถึงคิวอ่ะ น่าแสนกว่าคนไม่รู้จะถึงตอนไหน แล้วไปรักษาไม่รู้จะถูกกันหรือไม่ถูกกันอีก พระพุทธเจ้าตรัสนะท่านรู้ความแตกต่างระหว่างบุคคลมากที่สุดในโลก การแพทย์แผนไทยแผนต่างๆก็ยืนยันนะลางเนื้อชอบลางยานะ คนเรามันถูกกับวิธีการต่างๆไม่เหมือนกัน ถ้าใช้แล้วถูกกันก็ใช้ แผนปัจจุบันใครใช้ถูกกันก็ใช้ใช้แล้วไม่ถูกกันก็ต้องเปลี่ยนมาใช้ทางเลือก ใครใช้ทางเลือกไม่ถูกกันก็ไปใช้แผนปัจจุบัน ใครใช้อย่างใดอย่างหนึ่งไม่ถูกกันลองผสมผสานกันดูสิ แผนนั้นแผนนี้ผสมผสานกันดูอย่างนี้เป็นต้น เลือกเอาที่มันรู้สึกสบาย นะมันก็จะหายหรือทุเลาจากโรคได้ดีอย่างนี้เป็นต้นนะนี่เรื่องการรักษาโรค นะหรือเรื่องการแก้ปัญหาต่างๆก็เหมือนกันนั่นแหละพึ่งตนนั่นแหละเป็นหลัก ไม่ต้องไปขอความช่วยเหลือจากคนอื่น บางทีอาจารย์ดูข่าวเขาขอความช่วยเหลือนู่นนี่อะไรต่างๆก็เข้าใจเขาฐานเขายังไปไม่ถึงการพึ่งตน แต่เรานี่ไม่เคยไปขอจากภาครัฐเลยนะไม่ขอนะ ไม่ขอ บางทีมันเหมือนมีโครงการเราขอนะจะพูดก็พูดนะบางทีนะเหมือนมีโครงการเราขอไม่ งบจากตรงนั้นตรงนี้บ้างแท้ที่จริงเราไม่ได้ขอนะ ทางภาครัฐนี่อยากให้เราช่วยบ้างบางคราวภาครัฐบ้างภาคเอกชนนู้นนี้บ้าง อยากให้เราช่วย เอางบประมาณไป ใช้ช่วยคนนั้นคนนี้ต่อหน่อย เขามีงบแล้วเขาศรัทธาเราอยากใช้วิธีของเราอ่ะ อยากใช้วิธีของเราเนี่ยให้ไปช่วยคนนั้นคนนี้อย่างนั้นอย่างนี้ ก็เลยขอให้เรา เขียนตามแบบแผนของโลกหน่อยว่าทำเหมือนกับเราขอโครงการในเราที่แม่ แต่เราก็ต้องยอมมันนะเห็นใจเขา จริงๆเราไม่ขอเราทำของเราเองเราก็ไม่ได้ขออะไรใครอยู่แล้ว ก็เลยบางทีมันเหมือนมีบ้างแท้ที่จริงเขาขอร้องให้เราขอร้องให้เราเขียนขอหน่อย เขาน่ะมาขอให้เราขอ เขียนขอหน่อยมันไม่มีวิธีอื่นที่จะใช้งบประมาณเนี่ยให้มันเป็นประโยชน์ต่อประชาชนในบางคราว เลยจำนนนะเราก็จำนนในบางคราวแต่ส่วนใหญ่เราไม่ให้เราทำเองของเรา ช่วยเหลือคนไป ไม่ขอ นะเรามีปัญญารักษาตน เรามีปัญญารักษาตน รักษาโรคภัยไข้เจ็บของตนรักษาโรคใจรักษาโรคกายรักษาเรื่องร้ายทำด้วยตัวเราเองเป็นหลัก ยกเว้น อะไรที่เราทำไม่ได้นะมันเกินความสามารถเราก็ขอความช่วยเหลือจากท่านอื่นอันนี้เป็น ไม่มีปัญหาแต่เราต้องพึ่งตัวเองเป็นหลัก มีปัญญารักษาตนเป็นหลักแล้วก็ ขอความช่วยเหลือจากท่านอื่นเมื่อมันเกินกำลังของเราเกินความสามารถของเรา แต่ส่วนใหญ่เราพึ่งตัวเองได้เป็นหลัก นะมีบ้างบางส่วนที่ต้องพึ่งผู้อื่น ก็เป็นธรรมดาเราก็มีวิบากบ้างแม้ไม่ใช่จะพึ่งตัวเองได้ 100% หมด นะพระพุทธเจ้ายังไม่ได้ 100% หมดเลยนะท่านบางทีต้องให้หมอชีวกช่วยบ้างนะบางคราวหรือบางคราวต้องให้ท่านนั้นท่านนี้ช่วยบ้างอย่างนี้เป็นต้น นะ เพราะว่าท่านก็มีภารกิจหลายเรื่องจริงๆท่านจะดูแลตัวเองก็ได้ท่านเก่งหมดแล้วท่านทำได้หมดนะแต่ว่าท่านก็เอื้อให้คนอื่นได้ดูแลบ้างเป็นบางคราว นะอย่างนี้เป็นต้น <coughs> อ้าวสำรวมในศีลนะ นี่เป็นผู้ที่มีอนุสตินะมีอนุสติมีสติ การระลึกรู้ตัวทั่วพร้อมที่เป็นอนุตตริยะ ที่ยอดเยี่ยมที่สุดก็นี่แหละ นะ ประกอบด้วยวิเวกเป็นแดนเกษม ให้ถึงอมตะธรรม ผู้บันเทิงในความไม่ประมาทมีปัญญารักษาตนสำรวมในศีล ควบคุมกายวาจาใจให้ถูกศีลคือไม่ ทำความชั่วความเดือดร้อนให้ตัวเองคนอื่นสัตว์อื่นแล้วก็ทำประโยชน์ให้กับตัวเองคนอื่นสัตว์อื่น ลึกไปจนถึงชำระกิเลสชั่วทุกตัวจริงได้ ได้สุขแท้ดีแท้นั่นแหละศีลทำด้วยปัญญาที่เข้าใจไตรลักษณ์แจ่มแจ้งเข้าใจวิปลาสสี่แจ่มแจ้ง ใช้ปัญญาเข้าใจไตรลักษณ์ ความไม่เที่ยงความเป็นทุกข์ความไม่ใช่ตัวเราของเราของกิเลสนี่ไป ทำลายกิเลสจน เกิดความพ้นทุกข์ขึ้นมา นะเกิดทำลายวิปลาสสี่ได้พ้นทุกข์ได้ ภิกษุเหล่านั้นแลย่อมรู้ชัดซึ่งที่เป็นที่ดับทุกข์โดยการอันสมควรนี่ก็รู้ชัดแปลว่าเข้าถึง ภิกษุเหล่านั้นจะเข้าถึง นะรู้ชัดแปลว่าเข้าถึงเลยรู้ชัดเห็นชัดเลย สิ่งที่เป็นที่ดับทุกข์โดยการอันสมควรนะก็จะสามารถที่จะดับทุกข์ ได้ จบอนุตตริยวรรคที่3เห็นไหมล่ะการเคารพศรัทธาและปฏิบัติตามพระพุทธเจ้าหรือสาวกแท้ของท่านนั้น ทำให้ชีวิตเราพ้นทุกข์แล้วเราก็ช่วยเหลือคนอื่นให้พ้นทุกข์ต่อได้เพราะฉะนั้นในยุคโควิดอย่างนี้เราจึงไม่ได้สะดุ้งสะเทือนไม่ได้หวั่นไหว ตรงกันข้ามกับพยาสนาสูตร อนุตตริยสูตรตรงกันข้ามกับพยาสนาสูตรอันนั้นไป ดูถูกดูหมิ่นดูแคลนให้ร้ายความดีคำสอนของพระพุทธเจ้าพระโพธิสัตว์แท้ นะก็เลย ไปคนละเรื่องเลยแบกรับนรก11ประการ แบกรับนรก11ประการ นั่นเป็นสัจจะอย่างนั้น นะวิบากร้าย11ประการก็เล่นงาน นะอยู่ทุกวันนี้แหละที่เห็นเดือดร้อนกันอยู่เนี่ย11ประการทั้งนั้นแหละเนี่ย นะอ้าวทีนี้